สวัสดีครับ BIKE LIFE EP 23 นะครับ ก็จะพาไปดูนะครับว่า อบรมเพื่อต่อใบขับขี่ต้องทำอะไรบ้างขั้นแรกก็ไปหาโรงเรียนก่อนนะครับ แล้วก็เข้าไปถามเขา ผมก็เข้าไปถามเขาว่าผมเคยมีใบขับขี่มอเตอร์ไซค์แต่ว่ามันหายไปแล้ว ทีนี้ก็คือลองจองคิวแล้ว แต่ว่าจองคิวไม่ได้สักทีก็เลยถามเขาว่าเขาพอจะช่วยอะไรได้บ้าง เขาก็บอกว่าต้องอบรมเรียน 15 ชั่วโมง แล้วก็สอบปฏิบัติสอบข้อเขียน แล้วก็จะได้ใบ แล้วก็เอาใบเนี่ยไป รับใบขับขี่ที่ขนส่ง ซึ่งมีค่าใช้จ่าย 1,100 บาท ทางโรงเรียนก็แนะนำให้จองคิววันที่จะไปเอาใบขับขี่เลย ทีนี้ผมก็ลองจองคิวที่ศรีราชา แต่ว่ามันไม่ค่อยมีวันว่าง ก็เลยเปลี่ยนไปเป็นที่ขนส่งชลบุรีแทน ทางโรงเรียนก็นัดให้มาเรียนวันแรกก็ตอน6โมงเช้า แต่พอมาถึงปุ๊บไม่เจอใครเลย ในโรงเรียนก็ไม่มีใคร รอบๆก็ไม่มีใคร นั่งเหวออยู่ครึ่งชั่วโมง <laughs> สภาพบรรยากาศก็อย่างที่เห็นเนี่ยครับผม ทีนี้เมื่อมีคนเข้ามาที่โรงเรียนแล้วพนักงานเข้ามาแล้วครูเข้ามาแล้วก็เขาก็เริ่มให้เราเข้าไปเรียนภาคปฏิบัตินะครับ ก็ต้องใส่ชุด ใส่หมวกกันน็อกใส่เครื่องป้องกันนะครับ แล้วก็เราก็ต้อง ถ่ายรูปเพื่อให้กำลังใจตัวเองนะครับทำคอนเทนต์ ก็ขออนุญาตครูแล้วนะครับ ก็คิดว่าคงไม่มีโอกาสที่จะถ่ายตัวเองขณะขี่มอเตอร์ไซค์แน่ๆ ก็เลยถ่ายรูปก่อนเลย แล้วพอผ่านวันที่เรียนไปหมดแล้วก็เป็นวันที่ต้องสอบนะครับ อันนี้ก็สภาพ หนาวมากใน วันที่ต้องสอบข้อเขียนนะครับ แล้วก็ ฟังอบรมครับ ฟังไปเรื่อยๆ ใช้เวลานานพอสมควรครับ พอฟังเสร็จก็สอบครับผม พอสอบข้อเขียนเสร็จก็ได้ใบออกมานะครับ ก็ใช้เวลารอนิดหน่อยนะครับ ให้ทางโรงเรียน ออกเอกสารให้เรานะครับ ทีนี้ก็เรียบร้อยแล้วก็เอาใบนี้ไปที่ขนส่งนะครับ เพื่อทำใบขับขี่ครับ